เข้าใจแล้วครับต่อไปนี้คือบทเริ่มต้นของสคริปต์วิดีโอความยาว ห้า ชั่วโมงเกี่ยวกับ BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยพร้อมแนะนำช่อง DriveCrazenetwork และชวนให้กดไลค์แชร์และติดตามโดยไม่มีหัวข้อย่อยไม่มีคำแนะนำการตัดต่อและไม่มีการเว้นบรรทัดเพิ่มเติมระหว่างย่อหน้า หากคุณพอใจกับโทนนี้ผมจะเขียนต่อเป็นตอนตอนจนครบ ห้า ชั่วโมง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveCrazenetwork แหล่งรวมเนื้อหาสำหรับคนรักรถยนต์และเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า การทดลองขับรีวิวเชิงลึกหรือข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ และในวันนี้เรามีรถยนต์รุ่นที่กำลังเป็นที่จับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ประหยัดพลังงานสะอาดสมรรถนะน่าประทับใจและราคาที่เข้า BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า อย่างละเอียดทุกมุมตั้งแต่การออกแบบภายนอกเทคโนโลยีภายในฟีเจอร์อัจฉริยะสมรรถนะบนท้องถนนประสบการณ์ของผู้ใช้งานจริงรวมถึงแนวโน้มของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยและทั่วโลก วิดีโอนี้จะมีความยาวถึง ห้า ชั่วโมงเต็มให้คุณได้รับข้อมูลครบถ้วนมากที่สุด ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับที่มาของแบรนด์ BYD กันก่อน BYD หรือชื่อเต็มคือ Build Your Dream เป็นบริษัทสัญชาติจีนที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยเริ่มต้นจากการผลิตแบตเตอรี่สำหรับโทรศัพท์มือถือ ก่อนจะขยับขยายเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในช่วงปี สองพันสาม และพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันกลายเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันดับต้นๆของโลกจุดแข็งของ BYD คือการควบคุมการผลิตทั้งระบบตั้งแต่แบตเตอรี่มอเตอร์ระบบควบคุมไปจนถึงการออกแบบตัวรถทำให้สามารถควบคุมคุณภาพและลดต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพและ BYD Dolphin เองก็ถือเป็นรถยนต์ในซีรีส์ Ocean ที่ออกแบบมาเพื่อความคล่องตัวความประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ BYD Dolphin ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีภายใน มาพูดถึงดีไซน์ภายนอกกันก่อน BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของแนวคิด Ocean Aesthetic ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลรูปทรงของตัวรถดูโค้งมนลื่นไหลคล้ายกับปลาโลมากระจังหน้าแบบปิดเนื่องจากไม่ต้องการช่องอากาศระบายเหมือนรถน้ำมัน ไฟหน้ารูปทรงเฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเลดที่ดูทันสมัยเส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศ เพิ่มความประหยัดพลังงานและยังช่วยลดเสียงรบกวนขณะขับขี่อีกด้วย สีของตัวถังมีให้เลือกหลายแบบรวมถึงโทนสีทูโทนที่ได้รับความนิยมในตลาดยุโรปและเอเชียใต้ ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้ลาดเอียงช่วยให้ทัศนวิสัยด้านหน้าชัดเจนล้อแม็กลายใหม่ที่เน้นอากาศพลศาสตร์และเสริมความสปอร์ตให้กับรถ ภายในห้องโดยสารของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้ล้ำสมัยและเน้นความสะดวกสบายเป็นหลัก เบาะนั่งบุด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง การตกแต่งภายในใช้โทนสีที่เน้นความสดใสเหมาะกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ตรงกลางขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วสามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงเป็นแบบ Surround สาม ดี ที่มาพร้อมลำโพงคุณภาพสูงทำให้การฟังเพลงหรือดูหนังในรถกลายเป็นประสบการณ์ที่เหนือชั้นมากยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมฟิลเตอร์กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งเบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระและยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วย ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นที่ BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า ไม่มองข้ามรถรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบ เอ ดี เอ เอส รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกการเดินทาง ระบบเหล่านี้ผ่านการทดสอบตามมาตรฐานสากล และสามารถใช้งานได้จริงในสภาพการจราจรของประเทศไทย สมรรถนะของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ธรรมดารุ่นมาตรฐานมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ สิบ วินาที ส่วนรุ่นท็อปมีพลังมากขึ้นด้วยกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือราว สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ให้อัตราเร่งที่เร้าใจเพียง เจ็ด วินาที และแบตเตอรี่ Blade Battery ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD ก็ยังคงเป็นหัวใจหลักของ Dolphin รุ่นนี้เช่นเคย ซึ่งนอกจากจะมีความปลอดภัยสูงแล้ว ยังรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ทำให้สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์ไฟฟ้าที่มีทั้งดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีครบครัน และประสิทธิภาพที่คุ้มค่ากับราคา BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และเรายังมีอีกหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ ซึ่งเราจะเจาะลึกกันในชั่วโมงต่อๆไปฝากกดไลค์วิดีโอนี้แชร์ต่อให้เพื่อนที่กำลังสนใจรถ อี วี และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตาม DriveCrazenetwork เพื่อไม่พลาดข้อมูลเด็ดจากเราแล้วเราจะพาคุณไปรู้จักกับทุกมิติของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า อย่างละเอียดครับ หากคุณโอเคกับสไตล์และโทนของบทนี้ ผมจะดำเนินการต่อส่วนที่เหลือทีละชั่วโมงให้ครบตามต้องการครับ บอกได้เลยว่าอยากให้ผมเขียนชั่วโมงที่สองต่อเลยไหมครับ